ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับออกมาเล่นน้ำยามมื้อเช้าครับมาเบิ่ง สวนเนาะมาชมสวนยามเช้าบรรยากาศยามเช้าเย็นสบายสบายครับบ่ได้แต่งหน้าครับมื้อนี้ครับหน้าปกติ นี่แหละครับหน้าตัวจริงบ่ได้แต่ง <laughs> มาเบิ่งบักข้าวนี่บักข้าวรุ่นที่สองครับนี่ ปีกว่าๆเนาะปีกว่านี่สูงประมาณสัก100นะครับ100กว่าเมตร100เมตรเมตรกว่า ประมาณ150เซนติเมตรนะครับ เบิ่งคลองนี่ครับให้อาหารปลาครับน้ำเศร้ากับเบิ่งคลองสองฝั่งคลองตัวนี้ครับ ผมก็จะปลูกเอาไว้เป็น ครับมีทั้งกล้วยมีทั้งบักพร้าว นะครับมีทั้งมะละกอ เดินตามรอยพ่อหลวงครับ ก็เอาที่ตรงนี้มาปรับเป็นสวนของตัวเอง เป็นแหล่งพักผ่อนเป็นแหล่งอาหาร เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตัวยามเช้าน้ำแรงเขาก็ออกมาหาอยู่หากินครับ มาเอาบักฮุงเอาหาเอาหน่อไม้ หาเบิ้งเห็ดนะครับเบิ้งกล้วยสุกจังซี่กล้วยมันแก่เขาก็จะตัดไปขาย นะครับไปจะกินน้ำแล้วก็ขายพร้อมพี่น้องส่งตลาดพร้อมกล้วย ครับพี่น้องย่างชมสวนยามเช้าครับ มีอะไรบ้างในสวนผม นี่ครับ เบิ้งกล้วยแล้วออก ปากช่อง50นี่นะ บ่ได้แก่ครับปากช่อง50อันนี้ก็บ่ได้แก่ได้ปากช่อง50นี่หลายเครืออยู่นะครับทั้งพี่ก็มีเครือหนึงพี่ บ่ได้แก่ครับ ปากช่อง50ครับ หลายเครืออยู่ครับกล้วยครับกล้วยประมาณอยู่ ปลูกไว้ประมาณ300ต้นครับกล้วยประมาณ300ต้น ก็จะมีเครือน้อยเครือใหญ่ปกติของธรรมชาติล่ะครับ บางเครือก็บ่ใหญ่ปานใด บางเครือก็ใหญ่เนาะ ปลูกไว้อยู่300กว่าต้นนะครับกล้วย เบื้องสวนยามเช้าครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศเย็นสบายผมปลูกเป็นอุโมงค์เลยเด้ เขาก็ย่างลอดไปนี่ยามเว้นมาแดดๆมันก็อยู่ในห่ม ยามเว้นเนี่ยมัน ก็จะแดดเนี่ยเขาก็ย่างเข้าไปในห่มนะครับนี่เบื้องกล้วยครับเบื้องบักฮุง นี่มะละกอเห็นไหมครับ ดกบ่ บ่ค่อยมีใบ แต่ต้นนี้ดกครับบักฮุงครับ ไปย่างเบื้องสวน นี่ครับเป็นอุโมงค์ต้นกล้วย อุโมงค์ต้นกล้วยอุโมงค์ต้นบักข้าวครับ บักฮุงก็ออกเรื่อยอยู่นะครับนี่ เป็นอุโมงค์ต้นกล้วย เบื้องฝั่งนี่ก็จะมีอีกคลองหนึ่งครับนี่ ก็จะมีบัว ปูนบัวแดงที่ปลูกไว้ครับ เดี๋ยวพาไปน้องเบิ่งบัวแดงให้เบิ่งกล้วยกัน นี่ น้ำมายักษ์ นี่หน่วยใหญ่ครับน้ำมายักษ์น้ำมายักษ์มีสองต้นนะครับ นี่ใหญ่ฝั่งนี้ แล้วก็มีปากช่อง50เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบัวแดงงามๆไกลๆครับที่ปลูกเอาไว้ครับ ดูบัวแดงสวยๆยามเช้าครับ นี่ครับเอ้ยสดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ้ยนะครับ บัวแดงยามมื้อเช้าเป็นยังไงครับ งามงาม มากหลายมากหลาย นี่บัวแดงออกดอกคุณนี่ครับสะพังเลย ตอนแรกผมปลูกไว้รอบนึงแล้วล่ะบัวแดงนะครับวันนี้ผมเอาปลานิลมาลง <laughs> ปลานิลจัดการเบิดเลยบัวแดงนะครับปลานิลจัดการเบิดนะครับ บัวแดงนี่ ตายเบิดได้แหละเลยครับ ก็เลยได้สูบน้ำออก สูบน้ำเก็บเอาปลาออกแล้วก็เอาบัวแดงมาปลูกใหม่มาตอนนี้ถือว่าพอช้ำมาอยู่นี่ ออกแล้วพูนนะครับ บัวแดงนี่ นะครับ ไปขอจากพี่น้องมาครับ สวยสวยปะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสวยงามกดไลค์กดแชร์ได้เลยกดติดตามครับ ดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับกดติดตามมาแน่ ครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากิน ออกมาให้เบื้องสวนของผมเองครับ วันนี้เฮ็ดสะพานหน่อยเอาไว้ <laughs> ถ้านั่งเบิ่งบัว นั่งชิวๆล้างมือล้างน้ำในตรงนี้ครับ เวลาเท้าเขาเปลี่ยนแล้วก็จะล้างเป็น ครับบัว สวยงามครับ ไปเบิ่งบัวใกล้ๆก่อน เห็นบ่พาพี่น้องไปเบิ่งบัวใกล้ๆอีกทีนึง เป็นยังไงครับ ชมความงามของบัวแดง สุดยอดครับ เบิ่งสดๆโอ้เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งแต่พี่น้องเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งในนี่อาจจะจักสิงามบ่ฮู้งามแต่ผมเบิ่งแบบของจริงเนี่ย สวยมากครับ เป็นธรรมชาติเนี่ยบัวแดงเนี่ย ผู้ใดอยากมาชมสวนก็มาชมได้นะครับ สวนดุษฎีชาแนลครับ พิกัดอยู่ที่บ้านโนนทัน อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ ติดต่อมาได้หรือว่าคอมเมนต์มาได้ทั้งช่องนี่แหละครับผม ให้พี่น้องมาเบิ่งสวนนี่ครับ ดูคลองที่ผมปลูกไว้ คลองผมขุดเอาไว้ก็จะมีทั้ง กับข้าวมีกล้วย พริกข่าตะไคร้ผลไม้เนี่ยหลายอย่างครับ หลายอย่างหลายอย่าง พี่น้องผู้ใดที่ชมคลิปอยู่ กดติดตามกดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะเบิ้งกล้วยเบิ้งสวนเนี่ยพาพี่น้องย่างเบิ้งสวน เห็นไหมครับ หัดไปทางนี้ครั้งนึง เห็นบ่ ป่ากล้วยผมจะเป็นอุโมงค์เลยเด้ ปลูกไว้สองฝั่งตรงกลางกันย่างได้ มาย้ำเว้นนี่แดดร้อนๆกันย่างได้ครับ มีต้นกล้วยเดี๋ยวอยู่ห่มอยู่ เดี๋ยวย่างไปเบิ้งบักฮุง เดี๋ยวพาไปเบิ้งบักฮุงใกล้ๆตอนนี้ครับ ครับอันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้ก็เป็นอุโมงค์เพื่อนเลยครับนี่ เป็นอุโมงค์กันเลยสองฝั่ง เป็นอุโมงค์ทางเดินเหมือนกันครับสองฝั่งสองฝั่งคลอง เดินมาเดี๋ยวจะมีบักฮุงกับปลูกสลับกันกับกล้วยสลับไปเลยครับบักพร้าวนี่ครับทั้งบักพร้าวเขาก็ปลูกกันสิละ บักฮุงก็ปลูกไว้น้ำกันมันจะกินอาหารน้ำกันไป นี่ก็มีกล้วย นี่มะละกอ เห็นไหมครับ นี่บักฮุงแม่นเบิดเลยครับนี่บักฮุงมะละกอนี่แหละคุณดกวะครับ นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งบักฮุง ปลูกไว้ครับ ไปอยู่ไว้กินครับ นี่ต้นหนึ่ง นี่ <laughs> โอ้ยดกพี่น้องต้นนี้แห้งดกนี่นะครับ พี่น้องบางท่านที่ขอก็เอาไปแจกกันได้แจกพี่แจกน้องมาอยู่ไว้กินกันครับ บ่ได้ขายหรอกครับส่วนมากก็เอาไว้ได้กินเองหรือผู้ใดที่บ่มีก็ขอกันก็ให้กันเอาไปแจกกันกิน ครับเพราะว่าผมเฮ็ดไว้นี่บ่บักฮุงจังซี่บ่ได้หวังว่าต้องเอาไปขายส่งตลาดส่วนมากก็ เอาไว้กินเป็นแหล่งอาหารของเจ้าของนะครับแหล่งอาหารของตนเองก็แจกเพื่อนบ้านไปกินนำ ต้นนี้ก็ดกเด้ ต้นนี้ก็ดกกันต้นบ่ใหญ่ดอกนี่ ซ้ำแขนหนึ่งกำหุ่มอยู่นี่ กำหุ่มอยู่ด้วยนี่บ่ใหญ่เอามือกำได้เลยครับต้นบ่ใหญ่ เอามือกำหุ่มอยู่ครับต้นบ่ใหญ่แต่เบิ่งหมากด้วยครับนี่ มันสิค้ำอยู่บ่ผัดมันใหญ่นี่ย่านมันหักอยู่ นะครับก็ต้องบิดหมากออก จากหน่อยนึงเดี๋ยวให้มันใหญ่ตรงจากหน่อยนึงครับมะละกอ นี่ครับด้านบนขึ้นไปกล้วยเด้อพุ่น ด้านบนขึ้นไปเป็นกล้วย <laughs> นะครับ อันนี้บอกข้าวปลูกสลับกันเลยยังสิล่ะพี่น้องสลับกันเลยครับ เพราะตอนนั้นปลูกข้าวเนี่ยมันบ่ได้ใหญ่เนาะเขาก็ปลูกกล้วยเลี้ยงมันไปก่อนเขาก็ ขายกล้วยกินกล้วยกินบักฮุงไปเพราะบักข้าวมันใหญ่ขึ้นกล้วยมันก็จะลดลงมันก็จะลดลงให้มันเป็นโฮมไป นี่น้ำว้าปากช่อง50ปากช่อง50ครับ นี่ขยับมาเนี่ยก็เป็นข้าวกัน ข้าวในห้างกันอยู่4 เมตรผมปลูกห่างกันอยู่4 เมตรครับ สูงเลยเด้ถมหัวเลยเด้นี่ ปีกว่า ด้านบนนี่นะครับ นะ กล้วยน้ำว้ายักษ์ น้ำว้ายักษ์ลูกใหญ่อันนี้ไม่ได้แก่ครับไม่ได้แก่ตัดปีไปไม่ได้โดนนะน่าจะประมาณอีก2 เดือนถึงจะแก่นะครับ นี่ก็บักฮุ้งออกไหม เปลี่ยนไหมครับบ่ดกกว่านี้เพิ่งจะเป็นหมาก เห็นไหมครับ น้ำว้ายักษ์ ครับด้านนี้ก็จะมีกล้วยอีกรุ่นหนึ่งเห็นปะ กล้วยคนละรุ่นเพิ่งจะปลูกได้ปีแรกครับ มันออกเชื้อครับปีแรกแถวนี้ไปประมาณอยู่50 60 ต้นนะแถวนี้เพิ่งจะปลูกไม้ครับว่าได้ออก ในพันกันไปเลยเพราะว่าเพิ่งจะปลูกไม้เป็นรุ่นใหม่เขาก็ปลูกสลับกันไปทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่มันก็ออกเรื่อยๆนะกล้วย เป็นที่ต้องการของตลาดครับเป็นที่ต้องการของตลาด ผู้ใดที่อยากจะปรับสวนนะครับ เป็นแหล่งพักผ่อนเป็นแหล่งอาหาร เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของตนเองก็ขอแนะนำครับ ถือว่าเป็นผลผลิตที่คุ้มค่า ตอนเขาปลูกที่แรกเขาก็ปลูกไปแล้วเนาะปลูกไปก็เป็นความสุขเขาก็มา เบิ่งหดน้ำไป แต่พอวันใดที่ครบไป1 ปี หรือว่า7 เดือน8 เดือน1 ปีเนี่ยมันจะออกผลผลิตเนี่ย มันจะมีความสุขมากนะครับ มีความสุขต่อจิตใจของเราที่เราได้ปลูกเอาไว้เนาะอย่างบักฮุ่งเนี่ยครับผมปลูกเองกับมือต้นไม้ทุกต้นที่ผมอยู่เนี่ยผมปลูกเองกับมือทุกต้นนะปลูกเองเลยครับบักฮุ่งปลูกเอง แต่เขาไม่ได้ปลูก เท่เดียวเบิดมือเมียเด้เขาค่อยปลูกไปเรื่อยๆมื้อนี้ปลูกได้9 ต้น10 ต้นเขาก็ปลูกไป กล้วยเขาปลูกได้มื้อละ9 ต้น10 ต้นก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ผลผลิตมามันก็เป็นผลงานของเราเนี่ยมันมีความสุขต่อจิตใจบักเงาะก็ปลูกได้นะครับบักเงาะแต่บ่ได้บ่เป็นหมากดอกนี่เพิ่งจะปลูกได้พร้อมกันพุ่นละแต่บ่ได้เป็นหมากบ่ได้ใหญ่ปานใดผู้ใดมีวิธีเด้อนะครับ ที่แนะนำ วิธีดูแลเงาะ ก็บอกนำครับคอมเมนต์มานำครับ คอมเมนต์มาทางคลิปนี้แหละบอกวิธีดูแลเงาะเนี่ย ข่าตะไคร้ก็บ่ต้องพูดถึงครับมีอยู่แล้วข่าตะไคร้ปกติ นี่ อันนี้บักฮุง หน่วยยาวด้วยนี่ กรอบดีๆครับบักฮุงนี่ครับหน่วยยาวเป็นพันยาวครับ กรอบ ตำส้มตำนี่กรอบมากแซ่บแซ่บขนาดเลยครับตัวนี้ครับ เป็นบักฮุงกรอบนะครับ บักฮุงผมจะกรอบเกือบซื้อต้นครับพอจะคัดพันธุ์มา ถามว่าซื้อบ่ ก็บ่ได้ซื้อนะครับอาจจะซื้อหมากสุกมากินหมากหนึงถ้ากินเบิ่งแล้วมันแซ่บเขาก็จะเอาหมากสุกแล้วเอาเม็ดเอาในมันมาหว่าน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  หยอดเลยครับผมจะหว่านลงไปเลยเด้ เขาอยากให้มันเกิดมันเขาหยอดไว้หยอดไว้หยอดไว้ให้มันเกิดเองแล้วเขาบ่ต้องถอน แต่ถ้าหมองใดมันหนาเขาค่อยถอนไปปลูกใหม่บักฮุงอันนี้คือวิธีการปลูกบักฮุงครับ แต่ที่ชื่นชอบตัวนี้คือบัว บัวแดง มวนบัวแดงแสลงใจเด้ <laughs> นะครับ สุดยอดมากครับบัวครับนี่ผลงานของผมที่ปลูกไว้เองนะครับพี่น้องครับมักแห้งบัวแดงสวยงามมาก เห็นไหมครับย่างชมสวนนี่ก็มีความสุขเด้ นี่แหละบ่อยากกลับฮอดบ้าน <laughs> มาเบิ่งสวน นี่ครับ โอ้งามหลายพี่น้องเลยงามหลายงามหลาย มาเบิ่งแล้วมีความสุขขนาดเลย เดี๋ยวผมจะย้ายสะพานตรงนั้น ย้ายสะพานนั่งเอามาไว้ใกล้ๆบัวอยู่ เอาไว้ใกล้บัวแล้วก็สิลงไปนั่งทั้งสะพาน นั่งทั้งสะพานแล้วก็เบิ่งบัวคักๆเลยบัดนี้ <laughs> นะครับ ครับพี่น้องครับมานี่ เว้าแล้วก็ย้ายเลยเด้ นี่ย้ายสะพานมาแล้วเด้นี่ เห็นบ่อยู่ใกล้ๆบัวโอ้ยมาเบิ่งคักๆเลยพี่น้องเลย งามหลายงามหลายงามหลาย งามแท้ๆงามแท้ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ บักอยากให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนำเด้อ บัวแดงนี่ โอ้ยคักหลายแท้ๆเด้เบิ่งใกล้ๆเนี่ย สุดยอดครับ <laughs> นะครับ ดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ นี่พี่อะ เบิ่งมุมสูง เบิ่งมุมกว้าง ชึบ ชึบ นี่ <laughs> อ่ะ นะครับ กดติดตามครับ ดุษฎีชาแนลครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ